เอาละครับเพื่อนๆก็สวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวไทยและสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมอีกแล้ว HGM หรือว่า Hot Gamer นั่นเองฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวของทางด้านกล่อง สามสิบห้า บาทที่เราได้นัดกันไว้นะครับที่ผมได้สัญญากับเพื่อนไว้ว่าผมจะเปิดเองก็ตอนนี้คือผมเป็นของทางด้านหวัดลงคอนะครับเสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับก็เลยแบบว่าทำคลิปล่าช้าไปนิดนึงเพราะว่างดใช้เสียงเองเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าของทางด้านเบื้องต้นในคอมด้วยสูตรที่ผมใช้นะครับจะเป็นสูตรของทางด้าน อ่าใครที่ใช้ BlueStacks นะครับย้ำว่าเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดห้า เนาะผมไม่รู้เวอร์ชันใหม่เนี่ยมันจะอัปเดตเกมหรือเปล่าเพราะว่าผมอะ ของทางด้านอัพแล้วเวอร์ชันไปเมื่อวานแล้วเกิดปัญหานะครับทำให้ผมเข้าของทาง Google Play Store ไม่ได้ผมก็เลยลบไปโหลดใหม่แล้วก็เอาเวอร์ชัน ห้าจุดห้า มาแทนนะ ห้าจุดห้าทับร้อย นะครับสูตรที่ผมใช้ในการของท่านเข้าเกมนะครับผมจะกดมาที่หน้าหลักครับเพื่อนแบบนี้นะครับแล้วผมจะเข้าเกมอื่นอ่ะผมจะเข้า Cookie Run เองอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็เข้าไปสักพักหนึ่งนะครับ จะทำให้ของทางด้านอ่าอินเทอร์เน็ตของ Line กิริตอ่ะหลุดไปหรือว่าใครที่มีวิธีอ่าต่างจากผมก็คือถอดเราเตอร์เน็ตหรือว่าถอดสายเน็ตก็ใช้งานได้อ่าเช่นเดียวกันนะแต่ของผมเนี่ยคือมันจะ restart เน็ตค่อนข้างนานผมก็เลยใช้เป็นของทางการเปิดสองโปรแกรมหรือว่าสองเกมนะครับเพื่อให้แบบว่า มันแบบว่า run หน้าเกมที่เราเข้าอย่างเช่นผม run เข้าหน้า Cookie Run ใช่ไหมแล้วผมก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับมันจะทำให้ของทางด้าน Line กิริตเนี่ยเน็ตหลุดนั่นเองนะครับของผมนี่น่าจะรอนานนิดนึงนะเพราะว่าโปรแกรมมันเสถียรเกินนะครับเออใช้คำโปรแกรมเสถียรนะ ก็อยากจะโม้ว่าคอมแรงก็ก็คงไม่ใช่นะครับแรมน้อย
What song do you sing?
<laughs> โอเคนะครับก็ เข้ามาแล้วแบบว่ารอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กดมาที่ ล่าสุดนะครับแล้วกดที่เกมถี่ครั้งหนึ่งนะอ่ะมันจะขึ้นปัญหาเกี่ยวกับการเชื่อมต่อเครือข่ายใช่ไหมเราก็กดไปครับและแค่นี้นะครับมันก็สามารถเข้าเล่นเกมได้แล้วนะครับก็คือเนี่ยมันจะเชื่อมต่ออีกครั้งใช่ไหมเราก็กดมาที่ อ่าขยายเต็มหน้าจอสามารถเล่นเกมได้ปกติเลยนะครับก็อันนี้เล่นได้แล้วนะครับ โอเคผมขออนุญาตปิดของทางด้านเอ่อ อันนี้ก่อนนะครับ อ่ะ เรามาเข้าของท่านในเกมกันดีกว่านะฮะ โอเคนะครับในเกมนะครับผมก็ซื้อมาที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอบคุณนะครับคนที่ส่งเพชรมาให้ด้วย <laughs> นะครับจะมีกี่คนเอ่ยไหนดูซิ ทั้งหมดหกร้อยเพชรนะครับจากใครบ้างโหจากโฆษณาทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็จากคุณ R A R K นะครับปอนนะครับขอบคุณมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับก็เป็นเพชรที่ ผมบอกเลยว่าถึงจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรแต่แบบเป็นเพชรที่แบบโคตรเยอะสำหรับผมเลยนะครับก็ <laughs> นะ อันนี้ก็เป็นกล่องจี้นะครับ สุดฮิตที่ผมจะซื้อไปแล้วก็นี่ครับเงาอาร์เทมิสเออเป็นตัวละครแรกที่ผมเติมไปนะเออนะครับปกติผมจะไม่ค่อยเติม ไอ้พวกอีโวเท่าไหร่เพราะว่ามันเปลืองสำหรับผมมากนะครับผมจะเติมเป็นบัตรผ่านเพื่อที่จะหาเพชรมาสุ่มให้ดู <laughs> มากกว่านะ โอเคนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าอัญมณีจะหายเปล่าวะแลกไปแล้วน่ะดูซิ เห็นทุกคนบอกว่าได้สองตัวใช่ไหมนะครับ ผมก็แลกมาเลยแล้วกันนะครับ อ่ะได้มาสองตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นอาร์เทมิสธรรมดานะครับ ที่ผมได้อัปเกรดไปเต็มเรียบร้อยแล้ว แล้วการ์ดอยู่ไหนอะ เอาการ์ดหาย เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไงมันอยู่ล่าสุดนะครับเพื่อน ผมต้องอัพกันอัพมันก่อนนะ โอเคนะครับ ก็ที่ผมจะมารีวิวเป็นแพ็กเกจนี้นะครับหาสามารถซื้อได้ในร้านค้าพิเศษไม่ใช่ดิการ์ดนะครับ ตามนี้เลยสามสิบห้าบาทเนาะก็มีโอกาสได้จี้ตรงปกให้ก็มาดูกันนะครับ วันนี้ นี่เป็นที่ผมซื้อนะครับอาร์เทมิสอยู่ที่พิเศษเอง เพชรก็พอ สามพัน แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อ costume ของทางด้านน้องเอโรนี่กันนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้จี้อะไรดีหรือเปล่านะครับขอเปิดทีละกล่องแล้วกันนะครับ อ่ะกล่องแรก อืมเป็นอุปกรณ์เขียนแบบสวรรค์นะครับจี้นี้เคยใช้เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะเป็นจี้ที่แข่งค่อนข้างโหดมากเลยนะครับจี้เนี่ยเออด่านโลกนี่คือต้องมีต้องใช้นะครับบอกเลย อ่ะจี้สองครับ เฮ้ย มีแชมเปี้ยนโอ้โหจี้นี้ก็ดีสมัยก่อนคือโหดมากผมชอบมากเลยนะครับผมมีเวอร์ชั่นของทางด้านเอ่อเวอร์ชันฤดูร้อนนะครับคือเป็น limited นั่นเองเนาะแล้วก็ผมได้เวอร์ชันของท่านธรรมดามาธรรมดาผมยังไม่มีนะครับเฮ้ยผมตื่นเต้นมากเลยนะครับจี้เก่าก็จริงแต่ผมไม่มีนะนั่นเองนะครับ และกล่องที่สามครับ เป็นรถตำรวจเอ่อจับครับอันนี้คือมีแล้วนะครับก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ อ่ะที่สี่ครับ <laughs> สเก็ตจรวดนะครับโอตามมาหลอกหลอนนะเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นจี้ที่กากนะครับ จี้ที่ห้านะ เป็นราชา double นะครับถือว่าปกติแล้วกันนะครับใครเปิดแพ็คนี้ก็จะได้เป็นพวกจำ รถตำรวจราชา double ประมาณนี้นะครับก็ได้เห็นจี้เก่าๆมาสองจี้อ่ะคลิปนี้นะครับก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ง่ายนะครับก็เดี๋ยวไปดูของท่านรีวิวตำนานอาร์ทิมิสแล้วกันปกติผมเนี่ยจะไม่ค่อยเติมนะครับเวอร์ชันตำนานเท่าไหร่เป็นครั้งแรกที่ผมเติมเนาะแล้วก็ ผมอ่ะปิดเป็นของท่านตำนานมาได้ก็มีไม่กี่ตัวใน ไอ ดี ผมนะครับก็มีแค่ซาโฮกับของท่านอาร์เทมิสเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับก็สรุปเวนนี้นะครับอย่าลืมไปของท่าน login อ่า ยี่สิบแปดวันแล้วก็เป็นการเล่นส่งใบ cover นะครับเออวะ อ๋อเล่นส่งโค้ดเชิญเพื่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมไปนั่งกรอกอีกทีนึงแล้วก็น่าจะปั้นเพชรไว้ประมาณ สามสี่ พันแหละผมคิดว่านะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผมไม่ก็ไลค์นะ ก็คลิปนะครับ